ก็เจอแล้วครับ ใส่ปลานิลนะครับ ถึงแล้วนะเขื่อนลำปาว โอ้ยขาดพอดี มาแล้วนะครับแต้มที่สามนะครับ ชื่อไซนี่ครับเม็ดโฟมนะครับ เม็ดโฟมร้อย แต้มที่สี่ครับ ไซมินิ
แหว่ลูกแหว่
ยังไม่ยังไม่ถึงหัวจุกอยู่
ลูกแบะคือเก่า มันเป็นป่านิ้น ถึงไหนได้ ปลากระมังปอทองพร้อมได้เหรอ
ตองเคครับ
สุดได้อี มาดูเวลามันติดนะครับ
ก่อนปิดคลิปนะครับ ตาครบบ่บอดบ่บอดบ่บอด นี่นะครับ เป็นผลงานปลารวม กระชังนี้จะเป็นของนักกรนะครับ อันนี้จะเป็นของนักเต้ยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานานักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสายล่าหน้าดิน Fishing Thailand นะครับ วันนี้มาออกหมายที่ หลังคอกควายนะครับบ้านเราหลวงนะครับ ที่แรกว่าจะเข้าไปที่ป่าแตงโมนะครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อคืนฝนตก รถลมแท้ครับ ตกแห้งซะด้วยนะ ก็เลยลงเข้ามาอยู่หม่องหมายคอกควายนะครับ นานๆหลายๆท่านคนเต็มเลยครับบ่ยอมหนีคือกันนะครับฝนตกแต่ปลาก็กินดีนะครับพวกปลานิล แต่ว่าพวกผมนี่ลงเบ็ดกันอยู่คนละชุดสองชุดแล้วก็นอนนะครับ แล้วก็จะมาเล่นยามมื้อเช้าเอาตั้งแต่เช้ามานี่ ยังบ่ได้นั่งนะครับ เดี๋ยวสิบ่มีเวลากินข้าวเบ็ดยังบ่ลงน้ำเลยครับบัดนี้เอาขึ้นหมดแล้ว ครับ มื้อนี้มื้อนี้นะครับ ต้องขอบคุขอบพระคุณนะครับ ในทริปนี้นะครับ ขอบพระคุณเหยื่อปลาตองเคนะครับ สนับสนุนมานะครับ เป็นเหยื่อหัวตาลนะครับ หัวตาลกับผลงาน สองวันหนึ่งคืนเอ้ย มองบอแทบจะไปลงเบ็ดนะครับแต่แต่นางเบิงหน้าๆเขาเนาะก็เตรียมสถานที่
ปลากินแล้ว
นอนที่หยังนะครับ จับปลาปูเต้นปูยัง คลิปนี้แหละครับที่มวนบ่มวนถ้าเบิ่งนะครับ เดี๋ยวตกปลาตองเคนะครับเดี๋ยวหัวตาลฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนานาท่านใดสนใจก็ ติดต่อนกรเราได้นะครับ นกรเราเป็นคนช่อง ไอ ถ้าจะสร้างสื่อสร้างสื่อทาง Facebook ของเราได้นะครับ อ่า Facebook ชื่ออย่างนกร
นกรเหยื่อตองเคครับ
นกรเหยื่อตองเคนะครับ เข้าไปขอติดตามอันติดตามเขาเป็นหมู่ได้นะครับแล้วก็สร้างชื่อรถ เรื่องราคานี่ไปบอกกันเอาเองเนาะ ก็บ่
ปลากินแล้ว
ก็บ่แพงนะครับไปแล้วครับปลากินแล้วเขายังไม่ได้กินอยู่ หากระตื้นนะครับนี่ปลาคุ้มนี่ หนาวขนาดเมื่อคืนนี่ โอเคครับไปรับชมกันต่อนะครับหมดมือไป มาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นปลาตะเพียนนะครับว่างหัน ไว้ท้ายนะครับลมมันแห้งท้ายยากครับ อันนี้หนึ่ง แล้วก็เจอแล้วครับใส่ปลานิลนะครับ ถึงแล้วนะเขื่อนลำปาว โอ้ยขาดพอดี ไปครับ มาแล้วนะครับแต้มที่สามนะครับ มีได้ใส่นี่ครับเม็ดโฟมนะครับ เม็ดโฟมร้อย เสียงลมอาจจะแห้งไปหน่อยนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ยินเนาะนี่ แต้มที่สี่ แต้มที่สี่ครับ ไซส์มินิ
แล้วว่าเขามีแปดตัว
ลองกินเงี้ยจะบอกลงไปนิดหน่อย
มาแล้วครับ แต้มแรก
แตกแล้ว
แต้มแรกแตกแล้ว อันนี้แล้ว
นี่ นี่
ลูกแบะลูกแบะ
ยังไม่ยังไม่ได้ถิ่มหัวจุกอยู่
เอาละครับแต้มที่สอง ลูกแบะคือเก่า
โอ้ โอ้ โอ้มากเลย โอ้มากเลยพี่กรณ์ อะไรงานคล้องพระท้อง โอ้โห หัวกูลงน้ำ โอ้ปลากระกินเบ็ดไป ไปหัวท้อง
นี่ครับ กดว่ามันป่านิน ถึงไหนได้ ป่ากระมังกอทองพร้อม กอป่ากอทองครับ ตัวเห็นเตยลงน้ำ โอ้มันขวงมากมันก็หนักเนาะ
บ่ได้นั่งเลยนะครับ นี่ได้เสีย
นอนอย่างเดียว
ตั้งแต่เช้า จนจนพักแบบว่าตีเงี้ยกินเข่าวกันนะครับนี่
นอนได้นั่งเลยนอนอย่างเดียว โอ้ยครับ ฮะไอเหยื่ออะไรเหรอ
ตองเคครับ
สุดไอ้ยี่
โอ
กระสูบค้รับ
มีใส่เครื่องลงครับลาบแรงนี่แหละตัวนี้ เบื้องลมนะครับปันพายุเนี่ย โอ้
ไปอีก ไล่ไล่เขามากัด พลาด
ว่าเตือนว่าไม้นี้มันเตือนไม่ผ่านกระสุนเดียวเดียว
ไอ้ก็แบบเคยผ่านสบายเลยแต่ ผ่าน ปกติมาเคยผ่านสบายแต่มือนี้พลาด
ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่า สี่โมงกว่าแล้วนะครับ เฮ็ดกับข้าวแลงก่อนครับ พอดีได้ปลากระสูบตัวนั้นนะครับ ที่ขึ้นมานั่นมาเฮ็ดเป็นกับข้าวนะครับ จะมี ลาบกับต้มนะครับ เนื้อเขากับฟักจังซี่เลยนะครับ ส่วน พวก ก้างเอ่อเป็นพวกหัวเป็นโค้งที่เขาแล่ออกมาแบบนี้นะครับเขาจะไว้ใส่เฮ็ดต้มเนาะ ก้อยก้อยก้อยบ่แม่นลาบก้อยปลา พอสับแล้วแล้วนะครับมาที่นี่ มะนาวครับ ปาดแล้วบีบใส่ คั่นก่อนคั่น พื้นที่อาจจะหน่อยจักหน่อยนะครับ เราบีบบักนาวเข้าไปแล้วเราเติมเกลือใส่นะครับ อาจจะบ่ค่อยได้ยินนะครับ เสียงลมลมแฮงครับ จากนั้นก็คั่นเลยนะครับ บีบให้สีเนื้อมันกระนั่นออกก่อนนะครับ จากนั้นเราบีบน้ำออกนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวเชฟก่อนเรามาจัดการให้นะครับ เรามีหน้าที่ควักกับซับแล้วก็คั่นน้ำนั่นนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวเราต้มเดี๋ยวเราลาบก้อยสู้กิน
คั้นน้ำแล้วเอาน้ำเก็บไว้เอาเนื้อโยนถิ่ม
กินอย่าง
กินเนื้อมันไอ้กินน้ำมัน นี่กินน้ำนี่นะ
<laughs> โอ้
เป็ดออกตามมือนะครับ
เออเนาะน้ำน้ำข้าวด้วยเนาะออกนะ
น้ำข้าวออก โอเค
ตามต่อนะครับ ของนกร เอ่อ ชื่นใจ
มาครับ มาเฮ็ดหยังกินกัน ลาบปลาโลมาเอ้ยก้อยปลาโลมาครับ แม่นปะ ก้อยปลาโลมาแม่นปะ
สูบ
โอ้โห ใช้เหยื่ออะไรตกปลากระสูบ
ตองเค
ไม่ต้องใช้เหยื่อกระดงกระดีเหยื่อปงเหยื่อปลอมไม่ต้องแล้วมั้ง
อืม บุกหรือเปล่า
<laughs> เอาแบบบ้านๆง่ายๆเนาะ เอาตามที่เรามีนี่แหละ เออไม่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 ซอยพริกหน่วยใส่ด้วยเหรอ
ใส่ดิ แล้วมันจะสมบูรณ์ได้ไง
เอาพริกหน่วยอ่ะอยู่ไหนอ่ะพริกหน่วยอ่ะ เนี่ย โอ้ยขาว
อืม
โอ้น้ำเลมอนนี้อร่อยจังเลย ความสุขของเราคือการตกปลานะครับ
ครับก็ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้วนะครับห้าโมงเย็นแล้ว กะกะว่าคืนนี้จะลองเล่นปลานิลตอนกลางคืนเบิ่งนะครับเพราะว่ามามาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็ บ่ได้ลองเล่นเลยนะครับลงเบ็ดได้สองคันแล้วก็พาเก็บของนอนนะครับเมื่อคืนนี้ แต่ว่าคืนนี้ผมจะลองตกเบิ่งนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ปลาเข้าทุกหน้านะครับเมื่อคืนนี้ แต่ว่าของเจ้าของนี่บ่ได้ตกอันเล่นแบบจั่งซั้นนะครับว่าบ่ได้อ่อยบ่ได้หยังไว้พร้อมเนาะ แต่ว่าของผมนี่จะมาอยู่โซนฝั่งทางเขตเขตอ่า ฝั่งข้างทางวัดนะครับเพราะว่ามาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ไปลงหมายไสก็คนเต็มนะครับ ฝั่งทางนู้นก็น้าๆนักตกปลาก็เข้ากันมากันเรื่อยๆนะครับบ่ขาดสายครับคนหนึ่งออกคนหนึ่งเข้าคือกันนะครับ แต่ว่าฝั่งนั้นเข้าเรื่อยนะครับปลานิลไซส์โบโบพวกโลหกโลเจ็ด ก็เห็นได้กันแทบทุกทุกคนนะครับเมื่อคืนนี้ ก็เลยว่าอยากลองเบิ่งนะครับเพราะว่า เมื่อคืนนี้ เห็นแต่น้าๆได้พาพากันได้ปลาพวกปลานิลโบเนาะ แต่ว่าเรานี่ยังบ่ได้เลยนะครับยังบ่มีได้ได้ก็ได้ปลากระสูบตัวหนึ่งนะครับมื้อนี้ ตอนกลางวันนะครับก็เลยเอามาเฮ็ดกินกันพวกเป็นลาบเป็นต้มแล้วนะครับ ก็ว่าจะลองเล่นเบิ่งคืนนี้ว่าจะเจอหรือบ่เจอตอนกลางคืนก็อาจจะบ่ค่อยได้ถ่ายปานใดนะครับถ้าตอนกลางวันก็ยังบ่ค่อยได้ถ่ายเนาะเพราะว่าลมมันแรงนะครับ ช็อตก็จะเป็นพวกปลาน้อยปลาหยังหลายครับก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายอาศัยว่าจะเอาช็อตพวกปลานิลปลาอิหยัง ใหญ่ๆนะครับเพราะว่า น้าๆก็คงอยากจะเบื่อกันแล้วเพราะว่าเห็นแต่มีแต่ปลาน้อยนะก็เลยอยากจะถ่ายช็อตพวกปลาปลาเกมพวกปลานิลปลาอิหยังนะครับอู้แป๊บนึงครับ โอ้ยปลากินเบ็ดครับ ไปครับรอลุ้นกันยามมื้อคืนเนาะเดี๋ยวขอลงเบ็ดอ้อยไล่โถเมียก่อน ไป
ครับ
เอาเหอะ
นี่มานี่ มาดูเวลามันติดนะครับ อันนี้ตะกร้อผมนะ โอ้ย อันนี้ดวงเบ็ดผมนะ แต่ดวงที่ติดนี่ <laughs> คือตะกร้อดวงที่คานแล้ว <laughs> มายังไงเนี่ย
อื
มายังไงเนี่ยฮะมายังไง
ม ฟุก ฟุกจริงๆ
โอ้โห
มาแล้วครับแต้มแรกเช้านี้
แบบแรกของเช้านี้ครับผม
ครับ อ่า ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ประมาณสามทุ่มก็นอนเลยนะครับ ว่าจะลงเบิ่งยามมื้อคืนบ่ได้ลงนะ เมื่อคืนนี้ เหนื่อยครับ นี่แหละครับ เสียงลมก็ยังพัดเข้ามาจั่งซี้เรื่อยๆนะครับ โอ้ เป็นสิวอีกต่างหาก ก็มาลุ้นกัน นำเช้านี้นะครับ ว่าอยู่ในประมาณบ่ถึงประมาณเก้าโมงกว่าๆก็พากันเก็บของกลับแล้วนะครับ เมื่อวานนี้มื้อหนึ่งกับเมื่อคืนนี้ ตอนสรุปง่ายง่ายคือเมื่อคืนนี้แทบจะบ่ได้ตกเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ กับมื้อที่ว่ามาฮอดคืนแรกก็บ่ได้ตก แต่ส่ำว่าเล่นแต่ยามกลาง กลางวันนะครับ ยามมื้อวันซื่อซื่อ น้าน้าเลาก็พากันนอน แต่ว่าบ่รู้ว่าปลาเข้าบ่เข้าเนาะเมื่อคืน เมื่อยครับ ไปครับ ไปเบิ่งเช้านี้กันว่าเราสิได้เพิ่มอีกน้อยได้หลายปานใดนะครับ แต้มแรกปลานิลก็มาแล้วนะครับของน้ากรนะครับ ไป
มาแล้วครับ แต้มสองของคนนี้ ไงครับ
มาทันได้ปลดอยู่ครับ
ครับ มีแต่รุ่นนี้เลย
เป็นน้ำมัดทุกหลัง
เออ
ปลาทูตันถ้ามีแต่ได้ปลาทูปลาทู เนี่ย มนุษย์มนุษย์อ้างว่าถ้ากินปลาจะทำให้ว่ายน้ำเก่งใช่ไหม แต่ว่า
อืม
พอกลับไปกินปลา
นี่
ถ้า ถ้ากินมนุษย์จะเดินเก่ง
ตั้งมันแบนมาเลยอืม มาแล้วครับ
แค่กินโนเสาร์เคยกินจน
ก่อนปิดคลิปนะครับ
ทำไม
ตาครบบ่บอดบ่บอดบ่บอด
บ่บอดแล้ว
ถ้ากินโนเสาร์กินโจนเก่ง ร้อนเก่ง ว่าถ้ากินโนเสาร์ ถ้ากินโนเสาร์ ร้อนเก่ง อืมหน่อย
เอามันยังไงคนนี้ได้ไหม
นี่แต่ซ้ำนี่
ก็ยังอายออกมาหน่อยนะ
สอง อายุยืนยาวด้วย ถ้ากินตัวนี้จ้า
ครับก็ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงกว่าๆนะครับ อีกอย่างฝนจะมาแล้วนะครับพวกผมก็เลยจะกะว่าจะเก็บของกลับกันก่อนนะเพราะว่า มาตั้งแต่ คืนมื้อวันเสาร์นะครับแต่ว่าคืนมื้อวันเสาร์เราบ่ได้ตกปลานะครับ มาฮอดก็มาเล่นช่วงเช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็ เป็นเวลาโอ้ย อันสินับก็สองสองคืนหนึ่งวันนะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็บ่นับแล้วกันเนาะ
บ่หอดหนึ่งมือแล้ว
บ่ฮอดเพราะว่า
ประมาณมือมือครึ่งนะ
เพราะยามมื้อคืนเราก็บ่ได้ตกนะครับต้องขอบพระคุณนะครับเหยื่อตกปลา ตองเคนะครับเหยื่อหัวตาล ที่สนับสนุนมาเป็นคลิปคลิปนี้นะครับที่ให้เราได้มาตกปลากันนะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานปลาของพวกเรากันเลยนะครับว่าของนักกรกับของน้าเต้ยสิได้หลายกันบ่ ภายในเล่นอีหลีก็แค่กลางวันมื้อเดียวนะครับเนี่ย
มือเดียวเต็มๆ
แม่นครับเพราะว่าตอนโอ้ยอย่ามาเต็มๆเถอะนอนเล่นเนี่ย
ประมาณบ่ายสองบ่ายสามกันเช้าเช้าสิ้นแล้ว
นอน นอนเนี่ยบ่ค่อยได้ตกนะครับหมู่บ้านก็บ่ค่อยได้ตกเพราะแดดมันร้อนลมก็แรงนะครับไปเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันเลยครับ
ยกมา ยกขึ้นมานี่เลย
หน่วยอันนี้น้ำจัน มนุษย์จะไม่สามารถ ขอให้ตัวดี มาว่ามันจะไปตรงนู้นก็คือว่า ตรงนี้ก็ตรงนี้ไม่มี แล้วที่ตรงนี้ตอนนั้นตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี ว้าว
นะครับได้เบิ่ง นี่นะครับเป็นผลงานปลารวม กระชังนี้จะเป็นของนักกรนะครับ อันนี้จะเป็นของนักเต้ยนะครับ สองคืนหนึ่งวันนะครับแต่ว่ายังเมื่อคืนไม่ได้ตกนะครับจะตกเฉพาะตอนกลางวันเท่านั้นนะครับนี่ นี่ผลงานโดยรวม โอเคครับ ครับก็อย่างที่เห็นนะครับผลงานตั้งแต่สองวันสองคืนหนึ่งวันนะครับตอนกลางคืนก็ไม่ได้ตกนะครับแต่ก็
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว เรียนก็เรียนเฉพาะยาม กลางวันนะครับ เมื่อคืนนี้ว่าจะร้องอยู่ฮอด เที่ยงคืนนะครับสามทุ่มก็รับแล้วครับไม่ไหว ก็ต้องขอบพระคุณเหยื่อตกปลาตองเคนะครับเหยื่อหัวตาล ที่สนับสนุนไม่เฮ็ดคลิปคลิปนี้นะครับ ฝนก็กำลังมานะครับเบ็ดคนละสามคันนะครับสามสี่คันเท่านั้น บางเที่ยผมก็ลงได้สามบางเที่ยก็ลงได้สี่เนาะของนครนี่สามคันอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับผลงาน ถ้าสนใจเหยื่อตกปลาตองเคสามารถติดต่อนครได้เลย
ครับ
ที่ทาง Facebook เอ่อศิลปกรนะครับศรีสันงามแล้วก็ มีอย่างฝากวะ
ก็บ่มีหยังครับ
อืม ถ้าว่าสั้นก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอ้อเรื่องหนึ่งเรื่องขยะนะครับ ไปไม้ใดอย่าลืมเอามาแล้วก็เอาเก็บให้หมดนะครับเพราะว่าไว้ให้เขาได้ตกปลากันหลายๆหม่องเนาะ ไปไม้ในช่วงนี้เห็นขยะหลายเหลือเกินนะครับน้ำก็ลงหลายพื้นที่ละ
ขยะอ่าไม้ไม้คอกควาย เป็นไปได้ก็อยากให้ถือกลับครับผมเพราะว่ามามามื้อมื้อมามื้อแรกอะกอง กองปูนเลยครับแต่มีมีน้าท่านหนึ่งเลา
กองเขาเลือก เก็บออกไปให้นะครับ
เก็บออกไปใส่รถกระบะไปครับก็ขอบคุณครับขอบคุณแทนน้าน้านักตกปลาทุกคนครับผม
คลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับแล้วก็ถ้าเบิ่งคลิปหน้านะครับว่าน้าเต้ยจะไปตกปลาไม้ไหนนะครับ ก็บ่มีหยังละ คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ไป